ไอซ์ทีสูตรรักคุณชายน้ำแข็ง ตอนที่ 20 ความห่วงใย นี่มัน ผมที่นั่งอยู่ในห้องน้ำมองของในมือด้วยความดีใจ เพราะมันเป็นสิ่งที่ผมอยากมอบให้กับไอซ์หลังจากที่เราพยายามทำสิ่งนั้นมาตลอด เพราะวันนี้สิ่งนั้นได้เป็นจริงแล้ว ชุดตรวจครรภ์ที่ขึ้นผลการตรวจ2ขีด เป็นเครื่องมือยืนยันได้ว่าตอนนี้ผมกำลังท้อง ซึ่งผมคิดว่าคนที่กำลังได้เป็นพ่อควรจะรู้เรื่องนี้ จากนั้นผมก็เก็บของทั้งหมดแล้วออกจากห้องน้ำด้วยสีหน้านิ่งเรียบ แต่ก็ต้องตกใจเมื่อเห็นสีหน้าเป็นห่วงของไอซ์ยืนอยู่หน้าห้องน้ำ เป็นไงบ้าง ดีขึ้นไหม แววตาของมันแสดงความรู้สึกออกมาอย่างเห็นได้ชัด อาจเฉพาะก่อนหน้านี้ ผมคลื่นไส้อาเจียนอยู่ตลอด ทั้งยังมีการปวดท้องร่วมด้วย ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะอาการเครียดลงกระเพาะ แต่พอเห็นว่าอาการนั้นใกล้เคียงกับตอนที่ผมนั้นท้องน้ำชา ผมก็เลยไปซื้อชุดตรวจมา นั่นเลยทำให้ผมได้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ สิ่งที่ผมทำหลังจากเห็นหน้าไอซ์คือการยิ้มให้มัน และบอกถึงอาการที่เป็นอยู่ อย่างน้อย ผมก็ไม่อยากให้มันต้องรู้สึกเป็นห่วง ดีขึ้นบ้างแล้วล่ะ แน่ใจนะ มือหนักของมันลูบหลังผมอย่างอ่อนโยน ทั้งยังคอยประคองให้ผมนั้นเดินไปนั่งที่โซฟาอีกด้าน อีกสิ่งที่มันทำก็คือการต้มข้าวต้มรอผมเอาไว้ ความหอมของมันนั้นช่วยเอาผมน้ำลายสอ ผมรู้ดีว่าไอซ์ทำอาหารเก่ง แถมยังอร่อยอีกด้วย หิวไหม กูเพิ่งทำข้าวต้มเสร็จอะจะไปตักมาให้ ผมเพียงได้เบาๆแต่เลยทำให้ไอซ์ดีดตัวลุกขึ้นด้วยความเร็ว และตักข้าวต้มในหม้อใส่ลงในถ้วย ทั้งยังไม่ลืมเทน้ำใส่แก้ว และเดินกลับมาหา มาแล้วครับข้าวต้มร้อนๆ ผมมองของตัวเองด้วยรอยยิ้ม แล้วเตรียมเอื้อมมือไปจับช้อน แต่นั่นกลับไม่ทันคนด้านข้างที่หยิบช้อนขึ้นมา และเป็นฝ่ายตักข้าวต้มขึ้นมาแทน เป่ามันเล็กน้อย แล้วขึ้นมาจ่อปากผมเพื่อให้ผมนั้นได้กินมัน กูกินเองได้ ไม่ต้องป้อนเหมือนน้ำชาหรอก มึงอย่าดื้อสิที กูอะอยากดูแลมึงนะ ไอไม่คิดยอมแพ้ จากการเอาช้อนข้าวไปจ่อที่ปาก จนผมนั้นต้องงับข้าวนั้นอย่างเลี่ยงไม่ได้ เป็นไง อร่อยไหม อืม ผมตอบในลำคอ จากนั้นก็กลืนมันลงไป หลังจากนั้น ไอก็ยังคงป้อนมาไปเรื่อยๆ จนผมรู้สึกอิ่ม มันถึงได้ยอมวางช้อน และยื่นแก้วน้ำมาให้ และพอดื่มน้ำเสร็จ มันก็หันมามองผม โดยแววตาแบบเดิม แววตาเต็มไปด้วยความห่วงใย กูอยากป่วยแทนมึงจังเลยอ่ะ ตลกและ มีใครที่ไหนเขาอยากป่วยแทนกันบ้างเนี่ย ผมหัวเราะ แต่ไอซ์กลับมีท่าทีอะไรนอกจากนิ่งตามเดิม แต่ผมก็เข้าใจ มันไม่ชอบเห็นผมไม่สบาย เพราะเวลาที่ผมป่วยจะมีอาการหนัก และผมก็ได้มันนี่แหละที่คอยดูแลมาตลอด ไอซ์ พรุ่งนี้กูว่าจะไปหาหมออ่ะ มึง ไปเป็นเพื่อนกูหน่อยได้ไหมอ่ะ ได้สิ กูอ่ะอยากให้มึงไปอยู่พอดีอ่ะ ผมอมยิ้มเล็กน้อยที่มันจะไปด้วย ทั้งยังดึงมือผมไปกุมเอาไว้ พรุ่งนี้แต่งตัวหล่อๆไปนะ กูอยากพามึงไปดูอะไรพิเศษอ่ะ อะไรวะ ไอ้ทำหน้าแปลกใจ แต่ผมกลับไม่คิดบอก เพราะพรุ่งนี้มันจะได้รู้ว่า สิ่งที่ผมอยากให้มันเห็นนั้นคืออะไร การกลับมาที่โรงพยาบาลของผมในครั้งนี้ หากเป็นปกติ ผมคงจะไปติดต่อที่ห้องตรวจทั่วไป แต่จุดที่ผมพาไอไปนั้น กลับไปอีกด้านของโรงพยาบาล และตรงนั้นคือแผนกสูตินรีเวชกรรม จุดที่ผมเคยมาหาหมอตอนที่ตัวเองนั้นรู้ว่ากำลังมีเด็กในท้อง ไอทำหน้าแปลกใจไม่เห็นป้ายตรงหน้า ทั้งยังรั้งผมเอาไว้ อย่ามาเดินมาถึง ที มาที่ทำไมอ่ะ มึงต้องไปหาหมอไม่ใช่หรอ ไอถามด้วยความแปลกใจ แต่ผมกลับยิ้มให้มันแทน ก็หมอที่นี่ไง แต่นี่มัน ไอพยายามชี้ไปยังป้ายตรงหน้า เพื่อบอกให้ผมรู้ว่าเรากำลังเดินมาผิดทาง เราอ่ะมาถูกแล้ว ไปเถอะ หมอรอพวกเราอยู่ จากที่เดินนำ ผมกลับต้องเป็นฝ่ายดันหลังให้มันเดินนำหน้าแทน จากนั้นก็ตรงไปติดต่อตรงหน้าเคาน์เตอร์ ยื่นบัตรของตัวเองให้ ก่อนจะกลับไปนั่งรออีกด้าน แล้วสักพักก็ถูกเรียกให้ผมนั้นเข้าไปตรวจเลือดกับปัสสาวะอีกครั้ง เพื่อทำการยืนยัน โดยช่วงนั้นไอ้ยังคงนั่งรออยู่ด้านนอก หลังจากนั้นผมก็กลับไปนั่งข้างมันตามเดิม สายตาของไอซ์มองไปรอบด้านอย่างสนใจ อาจจะเพราะมันไม่เคยเห็นสถานที่แบบนี้ ซึ่งมันก็ไม่แปลก เพราะรอบด้านของเรานั้นเต็มไปด้วยหญิงตั้งครรภ์ นั่งรอไม่นานก็ถึงคิวของผมที่ต้องเข้าไปด้านในอีกครั้ง ไอรีบลุกขึ้นตามทันทีเมื่อเห็นผมนั้นเดินเข้าไปด้านใน จนตอนนี้เราสองคนเข้าไปในห้องตรวจ และพบกับคุณหมอที่ผมคุ้นหน้าเป็นอย่างดี สวัสดีครับพี่หมอ ผมยกมือไหว้คนตรงหน้า เจอกันอีกแล้วนะที ไม่คิดว่าจะกลับมาหาพี่ไวขนาดนี้ ครับ ผมยิ้มให้คนตรงหน้า พี่หมอครับนี่คือไอซ์แฟนผม สวัสดีครับ ไอซ์ยกมือไหว้ ทั้งที่ยังงงว่า เรากำลังคุยอะไรกันอยู่ ยังไม่ได้บอกแฟนเราใช่ไหมเนี่ย ครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาฟังผลตรวจกันเลยแล้วกันนะ พี่หมอหันไปเปิดไฟอะไรสักอย่างขึ้นมาซึ่งถ้าเกิดผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นผลตรวจของผม เขายิ้มเล็กน้อยก่อนจะหันไปทางพวกเราสองคน ผลยืนยันออกมาแล้วนะที ตอนนี้เรากำลังมีลูก สิ้นประโยคนั้นทำเอาไอ้มองผมด้วยสีหน้าตื่นทั้งที่ดึงมือผมไปกุมเอาไว้แต่สิ่งที่ผมสัมผัสได้ก็คือมือของมันนั้นเย็นมากแถมยังสั่นเล็กน้อย ต่างจากผมที่นั่งหัวเราะยามเมื่อเห็นมันมีอาการแบบนี้ ทีเรื่องจริงเหรอ เออเรื่องจริงนี่แหละ ที่กูอยากให้มึงมาด้วยอ่ะ ดีใจด้วยนะครับ ครับหมอ แล้วเด็กในท้อง จากที่ทีให้ประวัติกับเราก่อนหน้านี้อายุครรภ์น่าได้ประมาณ12สัปดาห์แล้ว ช่วงนี้นะก็จะมีการคลื่นไส้อาเจียน หรือไม่ก็อ่อนเพลียบ้าง ยังไงทีอ่ะต้องรักษาสุขภาพด้วยนะ รู้แล้วครับพี่หมอต่อท้องน้ำชาผมก็โดนพี่สวนยาไปหลายรอบแล้วไง ตอนเนี้ย ผมอ่ะจำขึ้นใจเลย ผมนึกย้อนไปถึงครั้งแรกที่ผมมาที่นี่ ตอนนั้นผมท้องได้เกือบ3เดือนแล้วอาการต่างๆมันหนักมาก แต่ผมก็ได้พี่หมอคอยให้คำแนะนำ และถือว่าโชคดีที่ผมกับพี่หมอนั้น เรารู้จักกันมาก่อน ก็เลยทำให้คุยกันได้ง่าย มีอะไรผมก็สามารถปรึกษาได้ตลอด แม้กระทั่งคลอด พี่หมอก็ยังคอยให้คำแนะนำ และตอนนี้ก็เป็นอีกครั้งที่ผมกลับมาหาเขาพร้อมกับเด็กในท้อง จำได้ก็ดี ครั้งนี้พี่หมอไม่ต้องห่วงนะครับเพราะผมมีคนดูแลแล้ว คุณไอใช่ไหม ครับ หลังจากนี้ ดูแลทีดีๆนะครับ เห็นแบบนี้เป็นเด็กดื้อมาก ช่วงนี้ อย่าให้เขาทำงานหนัก อย่าเครียดหรือทำอะไรเกินตัวเพราะมันเสี่ยงแท้งได้ ส่วนนี้เป็นเอกสารความรู้ ลองกลับไปอ่านดู พี่หมออธิบายพอสังเขปพร้อมทั้งยื่นเอกสารบางอย่างให้ไอซ์ไว้ศึกษาอีกด้วย ขอบคุณครับ ส่วนดาวอ่ะ เดี๋ยวพี่จัดยาให้กินนะ อย่าลืมกินยาด้วยล่ะ รู้แล้วนะ ผมยุปากเล็กน้อย ถ้าไงก็ไปรอรับยาด้านนอกได้เลยนะ พี่หมอยื่นเอกสารมาให้ แล้วเดือนหน้ามาเจอกัน รับทราบครับ เราสองคนยกมือไหว้พี่หมอ ก็เดินไปด้านนอกเพื่อรอรับยาตามที่บอก แต่พอก้นแกะเก้าอี้ปุ๊บ ไอ้ก็หันมองผมตาขวาง ซ้ำยังไม่ยอมพูดจา จนผมนั้นก็เป็นฝ่ายเอ่ยปากถามก่อน เป็นไรวะ มองกูซะน่ากลัวเลยอ่ะ ทำไมมึงไม่บอกกูเรื่องนี้อ่ะ เรื่องไหน ผมแค่ทำทีไม่รู้ แต่ไอซ์กลับทำทีถอนหายใจออกมาแรงๆ ก็เรื่องมึงท้องไง มึงรู้ไหมอ่ะ กูตกใจขนาดไหนตอนที่รู้อ่ะ ตกใจเหรอ เดี๋ยวนะ นี่มึงหมายความว่าไงอ่ะ ที มึงอย่าเพิ่งคิดไปไกล ไอรีบเบรกผมเอาไว้ เพราะรู้ว่าถ้าผมคิดมันจะไปไกล แล้วอย่างตอนนี้ ผมก็คิดเรื่องนี้รอไว้แล้ว ถ้าไอไม่อยากมีลูกกับผม ผมจะต้องทำยังไง ก็มึงฟังนะที ที่กูตกใจ ก็เรื่องที่มึงท้องนี่แหละ มึงเล่นเก็บนี่ไม่บอกกูอ่ะ รู้ไหมว่ากูเป็นห่วงมึงขนาดไหน ตอนกลางคืนน่ะ กูตื่นขึ้นมาคอยดูแลมึงตลอด กลัวว่ามึงจะเป็นอะไร ซ้ำยังต้องคอยดูมึงห่างๆ กูกลัวไปหมดนะเว้ย กลัวว่ามึงจะเป็นอะไรไปอ่ะ คำพูดที่ออกมาจากปากของไอซ์ทำผมนั้นรู้สึกผิดกับสิ่งที่ตัวเองทำ ผมอยากเซอร์ไพรส์กับมันเรื่องท้อง แต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นห่วงผมขนาดนี้ กูขอโทษ ช่างมันเถอะ ตอนนี้กูรู้แล้วว่ามึงอะเป็นอะไร แค่นี้กูก็โล่งหมดแล้วอะ คราวหน้าถ้าเกิดเป็นอะไร กูจะบอกมึงนะ ไม่เป็นไร ตอนนี้มึงควรดูแลสุขภาพตัวเองมากกว่านะ และหลังจากนี้ กูจะเป็นคนดูแลมึงเอง ที หืม กูดีใจนะ ที่มึงมีลูกกับกูอีกครั้งอะ และกูก็สัญญานะ ว่าจะดูแลมึงอย่างดีอะ จากเนี้ยก็ฝากด้วยนะ พอได้ปรับความเข้าใจกัน ผมก็รู้สึกได้ว่าไอซ์เป็นคนพิเศษที่สุดสำหรับผม มันคอยดูแลผมทุกอย่าง ขนาดยาที่ต้องไปรับ มันก็ลุกขึ้นไปจัดการเอง ซ้ำยังถามเภสัชทุกอย่างว่ายากินยังไง มีผลข้างเคียงอะไรบ้าง ก่อนจะกลับมาหาผมด้วยยาถุงโต เสร็จแล้วกลับกันเถอะ คุยกันให้เรื่องนะครับ ตอนนี้ทีของเราก็มีน้องให้กับน้ำชาแล้ว และไอซ์ ผู้เป็นห่วงเมียทุกอย่าง ก็กลายเป็นคนรักเมียแบบสุดหัวใจแล้วครับ ยังไงก็ฝากติดตาม ครอบครัวนี้ด้วยนะครับ เรื่องจะเป็นยังไงต่อไปนั้น ก็ต้องคอยติดตามได้ในตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย